รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
หิวอะไรจะกินก็ให้บอกมา จะหุงจะหาให้คุณน่ะได้สุขใจไม่รู้ไป
มาแล้วอุ้ยสวัสดีค่ะพี่เหมียวคุณผู้ชมด้วย
สวัสดีค่ะน้องรถเมย์คุณผู้ชมด้วย
อืมไม่ใช่อะไรวันนี้ตลาดสดของเราเนี่ยนะคะจะพาพี่เหมียวมาทานหอย โอ้หอย
ตอนนี้ไม่ได้ขายหอยแล้วครับ
อ้าวอ้าวกลับบ้าน
อ้าวอ้าว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาไม่ขายหอยแล้วขายอะไรคะ
ขายข้าวหมูทอดขนมจีนน้ำยาครับผม
แล้วทำไมชื่อร้านโอ้หอยคะ
พอดีเมื่อก่อนขายหอย เราก็หยุดพักช่วงโควิดไปช่วงหนึ่งชั่วคราวครับผม
เมื่อก่อนตอนนี้ขายหมูทอดชื่อร้านเต็มๆว่า
ครับ ครับ ข้าวหมูทอดขนมจีนน้ำยาปักใต้บายโอหอยครับผม
คุณพระ
นั่งกินข้าวให้อร่อยไปเลยวันนี้ลุยลุย
ต้องบอกว่าแต่ละอย่างของร้านข้าวหมูทอดขนมจีนน้ำยาปักใต้ by โอหอยของหนุ่มเบนซ์จัดว่าดีค่ะคุณโดยเฉพาะหมูทอดที่ทอดจนเหลืองสุกกรอบนอกนุ่มในบอกเลยว่าหน้าตาดูธรรมดาก็จริงค่ะแต่รสชาติรสจนลูกค้าติดอกติดใจยอดขายออนไลน์ปังไม่หยุดฉุดไม่อยู่กันเลยเชียวปังขนาดไหนไปฟังหนุ่มเบนซ์เล่าให้ฟังค่ะ
เบ้นขา
ครับ
ยอดขายเป็นยังไงบ้างให้ทุกอย่างเต็มที่เครื่องปรุงเครื่องปรุงหมูหมอทุกอย่างใส่เยอะขนาดนี้มันมันมันได้อยู่ใช่ไหม
ของแถม
ยอดขายอย่างแอปหนึ่งแอปนะครับ ก็ประมาณสองแสนถึงสามแสนบาทต่อเดือน
โอ้ว้าว
นี่ขนาดแอปเดียวนะคะเนี่ยคิดตัวเลขกลมๆเอาละกันเพราะหนุ่มเบนซ์คนนี้เขาขายทุกแอปพลิเคชันเลยล่ะค่ะบวกลบคูณหารแล้ว โอ้ my god
เราทำไงให้แบบคนรู้จักร้านคุณได้แบบเร็วมากพอสมควรเลยเนี่ย
อ๋อ อย่างร้านผมเนี่ยผมจะขายในแอป Delivery
อ่ะ
แล้วก็มีเพจ Facebook ผมก็ยิง ad เพจ Facebook ด้วยใช่ครับ
อ๋อยิงแอดด้วยอ๋อ
แล้วก็ในในแอปอาหารเนี่ยรูปอาหารผมจะสวย
อ่า
คือบางทีคนเลื่อนไปเจอเอ้ยร้านนี้รูปสวยก็กดสั่งใช่
สั่งเลยรูปสวยมีผลนะสำหรับ
ใช่มีผลมี
จริง
คนขาย
ผลมากครับ
จริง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 
ของ
มีผลมากสำหรับขาย Delivery
อ่าแล้วที่สำคัญคือราคาดีมาก
เปิดแอปไลน์แล้วก็
ใช่ครับ
เลยอ่ะ
ใช่ค่ะราคาดีมากๆเพราะเบนซ์ขายข้าวหมูทอดกล่องใหญ่ๆบึ้มๆแบบนี้ในราคาหน้าร้านแค่สามสิบห้าบาทแต่ช่วงก่อนปีใหม่หมูสดขยับขึ้นราคาแต่ทางร้านก็ยังสู้ขายราคาเดิมอยู่ค่ะหลังปีใหม่เท่านั้นแหละคุณผู้ชมหมูสดปรับราคาสูงขึ้นโดยเฉพาะสามชั้นที่ทางร้านขายดิบขายดีจากกิโลละหนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาทเป็นสองร้อยสี่สิบบาทเบนซ์บอกตรึงไม่ไหวจริงๆค่ะขอปรับขึ้นอีกห้าบาทนะคุณลูกค้าจากหน้าร้านสามสิบห้าบาทเป็นสี่สิบบาทส่วน Delivery จากห้าสิบห้าบาทเป็นหกสิบบาทจ้าแหม่ต้องบอกว่าพ่อหนุ่มคนนี้เขาสู้จริงๆขายหอยเจอวิกฤตโควิดก็เปลี่ยนมาขายข้าวหมูทอดพอขายข้าวหมูทอดเท่านั้นแหละดันเจอหมูแพงเข้าไปอีกแจ็ค หดจริงๆ
ทีนี้ตอนนี้เราเอาชื่อเดิมมาคือโอ้หอยแต่เราไม่ไม่มีหอยแล้ว
ใช่แต่เรา ใช่เราเลยเอาหมอยท้ายแทนก็เป็นข้าวหมูทอดขนมจีนน้ำยาปักใต้บายโอหอย
อ่าต้องโอ้หอยยังต้อง
อ๋อเอา
ต้องโอหอยเพราะว่าคนรู้จักเราเพราะโอหอย
มีมีไว้อยู่
ตอนนั้นทำไมถึงมีโอ้ก่อน
ร้านหลายๆร้านเขาชอบตั้งชื่อทะเลนทะเลนกันผมก็เลยทำตามเขา
อ๋อเลยโอ้หอยแล้วแต่เราจะเรียก
ไม่รู้ว่า แบบโอ้หอยอะไรเงี้ยใช่
โอ้หอย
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 ร้านข้าวหมูทอดขนมจีนน้ำยาปักใต้บายโอหอย เปิดขายอยู่ถนนแฮปปี้แลนด์สายสองค่ะ โดยมีหนุ่มเบนซ์เจ้าของร้านวัย ยี่สิบเจ็ด ปีคนนี้ ที่รักและศรัทธาในอาชีพค้าขายเป็นที่สุด ขนาดร้านหอยเจอวิกฤตโควิด ยังเปลี่ยนมาขายข้าวหมูทอดแทน สู้สุดๆจริงๆคนนี้
เป็นหนุ่มอายุยังน้อยอย่างนี้ทำไมถึงมาทำการค้าขายอะขายของ
ครับ เริ่มต้นเดิมทีเลยแม่แม่ค้าขายแล้วด้วย
อ่า
อ๋อใส่ไปในนี้เลยเหรอแม่
ก็ก็ชอบค่อนข้างที่ชอบชอบค้าขายอยู่แล้วตอนช่วงปิดเทอมอยู่ที่บ้าน
อ่า
ก็ไปอาศัยร้านแม่ขายอาหารตามสั่งกับแฟนสองคน
ตอนนั้นอายุเท่าไหร่คะ
ก็สนุก ตอนสิบแปดได้มั้งครับ
สิบแปดเนี่ยเอาจริงๆ
ใช่
ยังแว้นอยู่ไหม
ก็คือมหก
ยังเที่ยวอยู่ไหมนะ
ก็มีครับก็เที่ยวอยู่ครับแต่แกก็ชอบ
แต่ก็ เห็นหันเหมาแล้วเห็น
คือชอบทำอาหารแล้วตั้งแต่เด็กแล้ว
อ่า
มันมีความสุขในการทำอาหารหรือมีความสุขในการได้เงินจากการขายอาหาร
ชอบมาก ช่วงแรกๆทำเพราะชอบสนุกแต่พอหลังๆพอเริ่มโตขึ้นพอเราทำแล้วมันเห็นเงิน ก็เลยชอบ
อ่าเราเลยอยากค้าขาย
มันมีความสุขเพิ่มขึ้น
ใช่ใช่ครับ
วันนี้เราก็เลยขอล้วงสูตรเด็ดข้าวหมูทอดซะเลย ไปดูซิว่าเขาใส่อะไรบ้าง
เราต้องมาขอดูวิธีการทำ หมักหมูหน่อย
คือ
ที่ร้านจะใช้หมูเป็นหมูสามชั้นนะครับผมแล้วก็จะมีสันนอกสันนอก
อ่ามีสามชั้นสันนอก สามชั้นกับสันนอก
สามชั้นและสันนอกครับนี่ครับ
อ่าแล้วแต่ใครชอบ
เริ่มจากใส่กระเทียมไปก่อนนะครับ
อันนี้สูตรของคุณเบ้นเองหรือคุณแม่ที่บ้าน
คุณป้าคุณป้าช่วยกัน
ของคุณป้าครับแล้วปรับสูตรเพิ่ม
คุณป้าเนี่ยเป็นคนชอบทอดเหมือน
ยิ้มกลมๆ ค่ะ
ใช่ครับไก่ทอด
กันไข่ไก่ทอดแต่เป็นไก่ทอดสูตรหาดใหญ่
ใช่ครับ
เราก็เลยเอามาประยุกต์จากไก่ทอดที่มีอยู่แล้วมาเป็นหมูทอดอีกอันนึงซึ่งเป็นอันนี้เป็นหมูทอดจะเรียกว่าเป็นหาดใหญ่ได้ไหม
ใช่ครับ
อยากรู้ว่าไก่ทอดหาดใหญ่มันมันมีเอกลักษณ์อะไรมัน
หมูทอดแม่ลี
น่าจะ
ถึงเรียกไก่ทอดหาดใหญ่
เครื่องเทศครับผมที่เป็นเนี่ยอย่างลูกผักชีกับพริกไทยครับผมที่หอมใช่ครับ
อ๋อเขาจะใส่ตัวนี้เข้าไปด้วย
ใช่พอใส่หมูก็หอมขึ้น
เหมือนจะง่ายค่ะ แต่เครื่องปรุงเยอะเหมือนกันนะคะเนี่ย จากนั้นเบนซ์ก็เติมซอสปรุงรสซีอิ๊วขาวนมข้นจืด เพื่อให้หมูนุ่ม ยังไม่หมดค่ะ ตอกไข่ไก่ใส่ไปอีกหนึ่งฟอง จากนั้นก็ตีให้เข้ากัน ก่อนจะใส่แป้งลงไป
อันนี้ใส่แป้งเลยครับ
อ่าโอเค
แป้งข้าวกรอบกับแป้งข้าวเจ้าผสมกัน
แป้งข้าวเจ้า ผสม
แล้วก็
สัดส่วน
กัน
น้ำเย็นจัดใส่
ยังไง
อ่าตัวเองรินน้ำมาเลย
น้ำเย็นจัด
ตามสูตรจะบอกว่ากรอบนานแถมเย็น
นาน
อ๋อ
ปกติจะหมักทิ้งไว้หนึ่งคืนครับผม
บอทิ้งไว้คืนนึงเลยเหรอคะ
ใช่ถ้าเร็วสุดก็ชั่วโมงหนึ่ง
มันทั้งคืนแล้วมันเข้าเนื้อ
ใช่ข้าวเหนือ
สามชั้นต้องโดนแล้วแหละเนี่ย
อร่อยเลย
ข้าวแกงพะแนง ฟักแฟง จะพริกชี้ฟ้าแดง หอยแครงตำ
เมื่อกี้พี่เหมียวทักบอกว่าหมูนี่แบบดูแบบ
เนี่ยดูหนังสีชมพูเชียว
เป็นสีชมพูอ่อน
หมูมันไม่แก่อย่างเงี้ยหมูหมูอย่างเงี้ยดีเนื้อมันจะนิ่ม
อ่า
แม่เลือกยังไงคะ
แม่โทรไปสั่งที่ร้านว่าเลือกเอาหมูหนังบางๆหน่อยเนื้อมันมันน้อยๆเนี่ยมันจะไม่มีมันแทรก
มันน้อยๆ ชิ้นจะสวย
อ่า
เยอะ
อันนี้เป็นเจ้าที่
อ่าอ่า
เจ้าประจำเลยค่ะ
รู้จักกันเคยเอามาแล้วมีไม่ดีบ้างไหมคะ
ไม่มีค่ะดีตลอด
ไม่มีครับ แต่มีช่วงหนึ่งเคยสั่งร้านอื่นตอนที่ โควิดที่เขาตลาดปิดครับเลยโทรไปสั่ง
มันนั่นอ่ะมันไม่ดี
ไม่ใช่เจ้าประจำ
ใช่ไม่ใช่เจ้าประจำก็เจอหมูไม่ดีเลยเหม็น
ไปหาใหม่เลยเนี่ย
ไม่ดีคือยังไงคะมันออกมา
คือแบบ มันมีกลิ่นสาบกลิ่นอะไรครับ
มันจะไม่เป็นสีสดๆอย่างนี้
ไม่เป็นอย่างนี้ครับหนังจะแข็งนะอย่างนี้หนังจะ
หนา
อ๋อเออเนี่ยมัน
นิ่ม
หนังหนัง
นิ่มนิ่ม
หนังนิ่มหนังจะ
มันจะหนา
อันนี้เรา
หนา
ขาว
ไม่ได้มามาทำอะไรให้
หนามาก
ไม่ได้ทำเลยค่ะ
มันนิ่มมันมา
ไม่ครับมาอย่างนี้เลยครับพอทอดออกมาจะมีกลิ่นแบบขึ้นมาเลย
แล้วเราทำไงอ่ะ
ทิ้งเลยครับทิ้งเลยครับ
อุ้ย
เป็นสิบโลเลยนั้น
สิบโลก็ต้องทิ้งหมด
ใช่เพราะเราเอามาขายนี่เสียลูกค้าเลย
เอา ใจถึงมาก
เบนบอกว่าของไม่ดีขายไปก็เสียลูกค้าค่ะจะสิบโลยี่สิบโลก็ทิ้งจ้าอ่ะหมักเสร็จแช่เย็นทิ้งไว้สักพักหนึ่งเพื่อให้เครื่องเคราต่างๆเนี่ยเข้าไปแทรกซึมในเนื้อหมูซะก่อนค่ะเดี๋ยวเรามาทำน้ำจิ้มแจ่วสุดแซ่บที่หมวยรถเมย์ชิมแล้ว love กันดีกว่า
น้ำปลาใส่อันนี้เลย
อ่ะแม่ใส่มาเลยใส่น้ำปลาน้ำปลาแท้ตราเด็ก
ไหนน้ำตาล
เนี่ยน้ำปลา
สมบูรณ์จะดีมากเลยนี่
ไหนน้ำตาลอยู่ไหน
น้ำตาลเคี่ยว
น้ำตาลเคี่ยวครับ
ถ้าไม่เคี่ยวมามันนานเราต้องไปเคี่ยวก่อนแล้ว
อ๋อ เป็นน้ำตาล
น้ำตาลน้ำตาลอะไรคะ
ปี๊บปี๊บค่ะน้ำตาลปี๊บตา
น้ำตาลโตนด
ตาลโตนด
โต มะขามเปียก
ขาว
ใส่ไปเลย น้ำมะนาวอ่ะ
หูเนี่ยรสเม love อ่ะ
เปรี้ยวเค็มหวาน
มันต้องมีเปรี้ยวเค็มนะมันใช่ตรงนี้
ค่ะ น้ำกระเทียมดอง
อ๋อใช่ไม่เสถียร
แม่ไม่ไว้ใจบอกเกลือไม่หมดเดี๋ยวใส่เอง <laughs> กลัวเดี๋ยวรสเมฟ้าลงไปเค็มเกินไม่ดี
แล้วก็พริกอันนี้ทีหลัง
หมดเลย
พริกหมดเลยไหมคะแม่
จะหมดเลย
เผ็ดจากพริกป่นเท่านั้นสะ
ใช่
พริกป่นจะเลือกพริกแบบว่า
เนี่ยต้องเลือกอีก
เป็นที่เราคั่วเอง
เอาคั่วเองอีก
อ่า
ใช่ครับ
เหนื่อยอีกไม่ได้
เพราะว่า
ไม่ไม่ตาม
ตำเอง
ถ้าตำตามที่ร้านคั่วมาให้แต่บางยี่ห้ออย่างเงี้ยเวลาใส่ไปจะ
ร้านที่ร้านร้านประจำ
ผสม
แดงไม่ค่อยสวย
ปรุงรสพอแซ่บแม่ลีบอกว่าต้องเคี่ยวแจ่วให้งวดลงหน่อยค่ะจะได้เพิ่มความเข้มข้นที่สำคัญเนี่ยเก็บได้นานด้วยหมักหมูแล้วจิ้มแจ่วก็เสร็จแล้วคราวนี้ก็มาทอดหมูกันค่ะ
เอาเป็น
ต้องทอดด้วยไฟยังไงคะแม่คะ
ค่ะตอนแรกก็ไฟแรงก่อน
ไฟแรงก่อน
แล้วเดี๋ยวเราค่อยกลางลงมาอ่า
ลดให้เป็นกลาง
เราจุดไฟแล้วมาแม่
ไฟแรงหน่อยนึง
อะไรเลย
บอกหนูบอกว่าให้ถอยไกลๆเพราะว่าน้ำมันมันอาจจะกระเด็นปุ้งบ้างอย่างรุนแรงละ
อ่าทีนี้เราต้องออกห่างเขาเราต้องออกห่างเขา
เดี๋ยวกลับมาเคลียร์กันนะแม่นะ
แม่บอกว่าถ้าจะให้ดีคือทิ้งข้ามคืนอืม หอมพี่เบนซ์ยังไงพี่เบนซ์
แต่ก่อนเกเรเหมือนเด็กๆทั่วไปนะชอบมาก
แว้นไหม ตอนนั้นเราหนักใจไหมคะว่าเขาแว้นเขาเที่ยวไม่อยู่บ้าน
หนูอยากรู้
ก็แม่นอนไม่หลับยันเขากลับนั่นแหละก็เป็นห่วงอ่ะ กลัว
แล้วเขาเขาเปลี่ยนไปตอนไหนอะ
ตรงนี้เป็น Happy Street อันนี้ห้าสิบบาท สะใจมากมัสมั่น
ที่ร้านคือจะใส่จากมันเป็นไข่อะค่ะ ใส่ไข่เพราะว่าลูกเยอะ นี่ราคา สามสิบบาทในร้านนะพันนี้นะ
สิบบาทก็ลวกให้ฟรี
ใช่ ปลาร้าสับแบบดิบถุงละสิบบาทปลาทูปลาร้าถุงละยี่สิบทำเท่าที่เราเราทำได้แค่พอจ่ายค่าที่ค่าลูกน้องเอาแค่เรารอด
อันนี้คืออะไรคะเกลือ
อันนี้
ปัดเป่าสิ่งชั่วร้าย ตลาดสดพระรามสี่